อืมก็สวัสดีครับวันนี้พบกับ NewGamerTV ฮะวันนี้ผม
มันกำว่า โคตรดีหลาย
อันนี้กูก็จะมาเล่น อ่าเล่นอ่า เปียกับน้องนะฮะ
พวกก็จีน
เออมึงพูดมากเดี๋ยวคลิปเดี๋ยวอะไรรายการกูเธอบินอีกโอ้ยอย่าอย่า
บินไปล่องลอย
ไม่สนก็ไม่มีเหตุผลมันจะข้ามจะนอนจะอยู่กับข้างกับคน
เลย
โอเคเราจะมาเล่นกันตอนนี้ อ่าหลังจากไม่ได้เล่นเกมเศรษฐีมานานนะฮะ เออ หลังจากไม่เล่นกันมานานเรามาลองเล่นกัน
มาก็จะเยอะเลย
ผมก็แอบเล่นไปบ้างนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เน็ตอาจจะกากหน่อย โอเค แอบเล่นบ้างโอ้ แอบเล่นก็กากครับอืม ได้อะไรเอ่ยเชิญเชิญ ดีๆฮะชีวิตดีๆ อืม อืม ดีๆฮะชีวิตดีๆจะห้าม ฮะ เราต้องขอสามเดี๋ยวนี้เรามีหนึ่งแล้ว โอเคไป เดี๋ยวผมขอตัดคลิปนะ หลังเอ่อขอให้น้องผมเอ่อเล่นเสร็จก่อนหรือเล่นเสร็จยัง โอเคเสร็จแล้วโอเค
จะโดนแล้ว ผมสร้างเอง
ไม่ต้องตัด โอเคจัดไป จัดไปอย่าให้เสีย
ยังไงก็ต้องเสีย
อัพนิดนึง เชิญมาเชิญมา ยอมรับครับ ไม่จะจะจนมาแบอ๋อตอนนี้ผมก็ฟังเพลงไปด้วยเล่นเกมไปด้วยนะฮะตอนนี้ อืมลุ้นเข้าไป เอ้ยอย่าเพิ่งใจเย็น เงินพอโอเค โอ้ยจะดีเลยทำไมโอเคเราอยู่ที่เงินฮะ
ใช่เหรอ
อืม
ใช่เหรอ
เราจะได้ไหมฮะการนางฟ้า โอเคไม่ได้ไม่เป็นไรกูเตรียมพร้อมรอแล้ว อืม ของน้องก็จะเป็นเจ้าสาวนะฮะเจ้าสาวคริสตินบวกเท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบห้านะฮะ S เฉยๆของผม S บวก เป็น S เอ้ย อ๋อไม่ได้ อ่าของผมเป็น S บวกฮะคริสตินเองฮะ
อืม
เครื่องรางก็จะมีหมวกกันน็อกของประจำตัวอยู่แล้ว แล้วก็อะไร อะไรวะ ราชวงศ์ฮะ เฮ้ยเฮ้ยอย่า เอ้ยถูกดีด โอเคออกมาใหม่ไอเบน น้องรักจนออกมา ลูกเต๋าฮะของผมก็จะเป็น ซากุระนั่นเองเดี๋ยวผมยังไม่มีเพชร ซื้อนี่เลยโอ้โหระเบิดนิวเคลียร์
แต่น้องมีแล้ว เดี๋ยวจะเห็นวะ
อ่า มีอยู่หกเพชรเอง <laughs> จับคู่จับคู่เลยจับเลยจับเลย อย่างนี้ โอเคกดรอแล้ว โอเค เรามารุ้นกันครับผมมาเล่นกับน้องผม ของผมอีกนิดเดียวโอ้โหอ่ะ อาจจะเริ่มหรือไม่เริ่มนั่นแหละโอเคมาแล้ว
บวกเท่าไหร่ของหนู
ของผมบวกยี่สิบเก้าเองฮะของผม
นี่ด้วยเดียว
อีกนิดเดียวโหเออ
จอกว่า จอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ของผมบวกยี่สิบห้าเท่านั้น
อ่ะ
ผมก็ได้ ใครเป็นน้อยๆ
รุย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 ยังโอเคพร้อมแล้ว
เฮ้ย
โอ้กว่าจะตั้งได้
มีคนซื้อหนึ่งสองสามด้วย
<laughs> อ่ายังไม่พร้อม รักผู้หญิงเขาก็ไม่สน
ใจ
เรา มันคนจนอ่าเริ่มแล้ว
หน้ามน
เล่นไป โอ้ที่สองเป็นที่อะไรที่สี่
สี่
โอ้ เย็ดเป็ด
ตาเถอะ
มาดูเครื่องรางแต่ละคนโอ้ดีนะไม่มีโอ้ยเขามีของเดียวเว้ยนี่เข็มทิศ
เฮ้ย นี่นี่จะจะสอนอ่านคิดทีเนี่ย
เห็นเห็นเห็นเข็มทิศอันนี้ก็ นี่นี่อ่าอะไรเปลี่ยนไหม
โว้เขามีเขียนอะไร
อือหือ เบนเอา เอา double หกให้ได้ฮะ
ไม่
อืม เอา double หกให้ได้นะครับผม ขออย่างเดียว
ว่าจะใช้คิดทีเป็นยังไง
ใช่อ้าวเอ๊ะจะมากับใครโอ้โอ้ผัวใหม่เธออยากจะเข้าไปซบลงตรงโอ้โหยะ เอาเอาเอาเข้าไป เมืองจะไม่มีแล้วโอ้โห ร้องไห้แป๊บ เธอที่ความจะเดินจากไปอ่ะ โอ้โหดีดีดี เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ห้าห้าห้า
สี่
อันแหละ เลือกตามใจเลยเอาคูณห้าเอาจุดไหนก็เอา โอ้รอดรอดรอด
ครับ
เขาจะไปทางไหนยา หก หก เออ โอ้
เนี่ย กาเขาอยู่เลย
เอ อโอ้โห double สี่ หก
สัตว์
โอ้ไม่เอาไม่เอาคำนี้ไม่พูดฮะเดี๋ยวเรทเดี๋ยวเรท เดี๋ยวรายการผมบิน อืม นี่นี่นี่เบ็ดเบ็ดเบ็ด นี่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  จัดไป เราจะเอาคะแนนคูณคูณสามกัน หมวกกันน็อกไม่ทำงานอีก เอ้ย ตายงานนี้
บ่ถือ บ่ถือ บ่ถือ
จริงๆก็ไม่ได้โง่รู้ตัวตัวเองดี <laughs> ฮ่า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  ได้สิบสอง เอ็ม ฮะ โอ้ดีดี ฮะ
มียี่สิบ
แป๊บผมตกใจเลย <laughs> เฮ้ นี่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 เอ้ยยะนี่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 
แต่
นี่
ตก
คือเอานี่
ฟังหรือบ่
เออนี่นี่นี่โอ้แล้วจะไปเอาอันน้อยทำไมอ่ะ นั่นเองเกิดรังเกียจหรือเปล่า ก็จะคุมไปนักเลงมือเปล่า แปดโอ้เฉียด
เจ้าของห้อง
นั่นแหละ กันไว้กันไว้ อ่ะอ่ะอ่ะ นั่นแหละ ซื้อเอาซองหลังเอาซองหลัง ซองหลังครับซองหลัง จงปฏิบัติด้วยซองหลัง โอเครอด
รู้อยู่นะ
เอาคะแนนคูณสองหรือคูณสาม
รุ่นสาม
กระตุกชิบหาย เออ เบ็ดขี้ทำงานครับ ยังรอดูคุณพอใจ นั่นแหละ สองสี่เอาหก หกหก อย่าอย่าสร้างอย่าสร้าง เอา ใครผิดหรือเคยถูก โอ้ย
มันบ่ทำงาน
ทางนี้ โอ้ยเปลี่ยนทางชิบหาย เออ เฮ้อ มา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 เรามาอยู่ด้วยกันมา <laughs> เรามาอยู่ด้วยกันมา สมอชายอมเสียเงินฮะเพื่อแม่เขาได้ อืม อืม โอ้เข็มทิศยาโอเคเรารอดฮะ เออเออเออ เบน เบนก่อนหรือใคร เงินไม่พอ ฮึ ซื้อครับซื้อ อืม ไปไปไปไกลไกลไกลใหญ่ไกลไกลยาวๆนั่นแหละ
เป็นไง
ซื้อไว้สองหลังสองหลัง
มันปีกปีกซี่
โอ้ สิบครับขอ นั่นแหละ เข็มที่จ๋าจงทำงาน
มันต้องทำงานก็ได้
อืม อ่าเก็บเก็บเก็บ ให้ทำงานดิ เฮ้ยสิบ เก็บดูดูที่จอด <laughs> ยกโป้ง โอ้ยกไม่ทัน โอ้โห อู้หู ใครชนะไหม เอาไหม เอาไหม เอามาไม่เอาครับ โอ้โห อืม
มันมีหัวจะผีกันไหน
ตาใครฮะตาใคร โอ้แมวเจ็ดนะ ต้องเอาเจ็ด อืม โอ้ นี่นี่นี่ โอเคได้ เจ็ด อืม
มีคนต้องการเงินพอดี
อืม หก โอ้ กระตุก เออ เอองั้นก็กันไว้ก่อน มันไม่ใช่อ่ะซาร่า
อย่าจนที่จ้า
อืม โอเค เขาให้ เอาคะแนนคูณสองกันฮะ
จนที่เขาบอกเท่าไหร่
ฮะฮะฮะ ไม่ดีกว่า
เก้า
นั่นแหละ
บอกว่า
นี่ นี่เป็นเป็น นี่นี่นี่เลย
ใช่ใช่ไม่เห็น
เดี๋ยว
เอ๊ะ
หนีเลย
เอ๊ะไม่เห็น ไม่เห็นเออ อืม
ฮึม
ใช่ไม่ใช่
เบน เบนอยู่หันวะ เบนอยู่นั่นใช่ปะ
อยู่ใช่
นี่ เห็นไหมเนี่ย นี่ เห็นไหม
เห็น
โอเค นั่นแหละ เงินพอไหม พอ นั่นแหละ เอาเงินไป เฮ้ย เงินเขา เอาเงินมา เอาเงินมา เงินให้ โอ้ เอาไปเลย เราเงินเยอะอยู่ เราเงินเยอะอยู่
มี
โอเค รอด
มีสิบเอ็ด
จ่ายเงินมา เงินมาเลย โอ้ย นี่ เบ็ดชื่อนี้ สองหลัง
เราก็แล้วกัน
เอาหลังที่ใหญ่ เข้าใจวะ เอ้ย เอาหลังที่ใหญ่ต้องเข้าใจ อืม เอาหลังที่ใหญ่ เดี๋ยว เดี๋ยวสร้างให้ดูเนี่ย เนี่ยหลังที่ใหญ่ เนี่ยหลังที่ใหญ่ ดู นี่หลังที่ใหญ่ โอ้โห
ได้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 อย่างนี้ได้
เออ ไป
เป็นยังสอนจะไหนเนี่ย
เบนอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 ขอสี่ สี่นะน้อง
เบิร์น
โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร พี่มีโอกาสแน่นอน พี่มีโอกาสแน่นอน
โอ้ยลอง
อ๋อ ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค เรามาลุ้นกับของเรา โอ้โห โอ้โห ตายฮะ เราต้องลุ้น หมวก อ้าย
ครับ
หมวกไม่ทำงาน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่า
เจ๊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 
เออ อืม อืม อย่าสร้าง อย่าสร้าง
เรียน
อย่าสร้าง อย่าสร้าง ไม่ต้องสร้าง ไม่ต้องสร้าง เออ จะสร้างไปทำไง อ่ะ มันโง่ครับ มันยังโง่อยู่ มันยังโง่อยู่ <laughs> เรามีโอกาสฮะ
เรียน
เรามีโอกาส
เรียน
หกครับขอ แปด นั่นแหละ ตัวเงินปุ๊บ ทำงานพร้อม ใช้พร้อม สร้างแลนด์มาร์ค
จบ
เราต้องลุ้นฮะ
แพ็กเมื่อ
อย่าให้ตก โอ้ย ไอชิปหาย อย่า เอ่อ ซื้อซื้อ สามลังไหม โอเค เดี๋ยวไปยึดต่อ เดี๋ยวไปยึดต่อ เนี่ย มานี่เลย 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 โอเค เออ double ไปไม่สน double ไปไม่สน เออ ไปหกไม่สน ดูดเงินแป๊บ
ตัวตัวตัวกะของบักอันนี้อีตัวสถิติบวกสามสิบนี่ ว่าเพราะมันจะ เพื่อมีลายตกสุ่มอยู่นี่ เออรอดรอดรอด แต่โอกาสเป็นกับนิว
นี่นี่นี่ ตรงนี้ตรงนี้
โอ้
โอ้ สี่เบนสี่ ขอ โอ้ย
มันไปยังหัน
เออสองจุดไม้ทำงาน ทำงาน โอ้ไม่ทำงาน สองจุดไม้บวกเท่าไหร่อ่ะ บวกห้าเอง อืม สอง สี่หก ออกไปใกล้ <laughs> ซื้อไว้ ชนะแล้ว ไอ้น้องแท็กมือแท็กมือเย้คูณสองครับโอ้โหครับผู้ชม เอาอีกสักตาไหมฮะ
เอาที่
เอาอีกแล้วฮะ
แต่แบตแบตผมจะเบิดแล้วฮะ
โอเคงั้นก็ขอจบไปสำหรับคลิปนี้ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวกว่าจะคลิปนี้รับของแป๊บ
ได้เพชรยี่สิบเพชร
thank you
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มาดูสิบเพชร
ได้โอเค
แล้วก็เงินหนึ่งพันแล้วก็
ออร่าออร่า
ออร่า
ออร่าไม่มีไม่เป็นไร
ผมมี
เอบวก
ไม่มี
โอเคเฉยๆไม่เป็นไร
ผมมี ไม่
โอเคมีฮะ แล้วก็อ๋อเนี่ย สามสิบเออนะรุ่น ฟืบอีกนิดเดียว เฮ้ย โอเค
เดี๋ยวผมก็หมดแล้ว คืนนะชัดด้วยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชนะยอมเล่น
มีคิตตันฮัสลอย เครื่องรางมีอะไรเปลี่ยนไหมเอ่ยโอ้โหยังไม่เปลี่ยนเหมือนเดิม ก็ งั้นก็ขอจบกันไปขอจบกันไปในสำหรับคลิปนี้ฮะถ้าชอบกดไลค์อย่าลืม subscribe ด้วยล่ะขอบคุณครับผมบาย